อ่าทุกคนเราจะไปกันที่เข้าค่ายเราจะไปเข้าค่ายกันที่กรุงกาลาสนีนะคะใช่แล้วเย่เย่เย่ชานมเด้งชานมเด้งชานมเด้งเยอยู่ที่ไหนก็เต้นอยู่ได้เยอยากจะไปกันแย่แว้วอ่าขึ้นรถจะนักเรียนขึ้นรถ หนึ่งเช้ามองต่อมาอาต่อแถวกันรึยังจ้าต่อแถวกันรยังเดยฉันจะปล่อยพวกแกให้อยู่กับครูฝึก้วนะเด็กกญิท่าแดมอ้าวครูไม่ใช่ครูเฉพาะทหารครูไม่ใช่ครูทหารพวกเธอก็ต้องอยู่กับครูทหารที่จะสร้างความเข้มงวดให้นะใช่แล้วครับผมคือผมคือครูทหาร ผมคือครูทหารนะครับอ่าใครไม่ฟังเลยตบนะจะตื่นดีๆเลยจิดเรื่อตาอ่าเราจะไปกันเลยไปกันต่อหมูเดงหมูเดงหมูดง<ป>นี่คือที่โดดหอนะจ๊ะนักเรียนว้าวเจ๋งมากเลยหุหิฮันเด้งเด้เด้งเด้ง,ดง ก็เป็นเป็ดปักกิ่งมั <c> ้ง <oughs> ไม่ครับผมจะอยู่ตรงนี้แล้วเอาฟังนะเอาขนมทุกอย่างมาหลังจากยึดขนมแล้วอ่านักเรียนเราจะขึ้นไปกันบนนู้นซึ่งจะไปโหนสลิงสลิงอยู่ไหนวะนี่ค <c oughs> ่ะครออ้าฉันก็ยยืมหน่อยนะ <c oughs> เธอชื่ออะไร <c oughs> หนูชื่อไข่ต้มค่ะ อ้าเธอมาเป็นสลิงให้หน่อยแล้วก็เป็นบันไดให้ด้วยนะหอเฮ้ยแกอย่าเป็นหมาปักกิ่งไหมป่วยเรื่องโอยฉันตรวกระติวเดารุงไม่ชนะแก่กว่าแกตั้งห้าสิบเถาแกใช่อยุประมาณร้อยห้าสิบยาวยกว่าฉันเฮ้เด็กหน้าแหงเลยอ่าขึ้นไปบนไดนะจ๊ะ ดึงดึงอย่าลืมติดตั้งสลิงนะจ๊ะติดตั้งแล้วค่ะติดตั้งครับอ่ะหุนลงมาที่หุนมันก็จะใสๆหน่อยนะจ๊ะเลยเลยครับวิ้วรูต้องรับจบป่ะเนฮ้ย เดี๋ยวคุณครูไปช่วยกระโดดนะพึ่งเรามาเย้สนดุกไหม